เดือนตุลาที่ผ่านมาครับทางโรงพยาบาลนะครับมะเร็งอุบลราชธานีเพื่อได้มีการถ่ายองค์ความรู้ด้านโรคมะเร็งครับรอบรู้มะเร็งกับ ยู บี ซี เอส เทื่อที่สิบเจ็ด ตุลาคมเดือนแห่งการรณรงค์ต้านภัยมะเร็งเต้านมครับ นายแพทย์เฉลิมพงษ์ชัยรัตน์ครับผู้อำนวยการโรงพยาบาลมะเร็งอุบลราชธานีเป็นประธานเปิดโครงการประชาสัมพันธ์ถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านโรคมะเร็งรอบรู้กับมะเร็ง ยู บี ซี เอส เทื่อที่สิบเจ็ด ตุลาคมเดือนแห่งการรณรงค์ต้านภัยมะเร็งเต้านมพร้อมด้วยคณะผู้บริหารโรงพยาบาลมะเร็งเต้านมอุบลราชธานีวิทยากรนะครับเจ้าหน้าที่อาสาสมัครสาธารณสุขประจำจังหวัด ขออภัยครับเจ้าหน้าที่อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหัวหน้ากลุ่มงานนะครับหัวหน้างานอาสาสมัครและกับผู้เข้าร่วมกิจกรรมเพื่อส่งเสริมให้ประชาชนและบุคลากรที่สนใจได้มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของโรคมะเร็งเต้านมสร้างความตระหนักในการตรวจเต้านมโดยตนเองส่งเสริมการตรวจหาป้องกันและรักษาในระยะเริ่มต้นเพื่อลดอัตราการตายนะครับการเสียชีวิตโดยโรคมะเร็งเต้านมต่อไปโดยมีกิจกรรมบูธบริการสุขภาพเพื่อประชาชน ลงทะเบียนตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านมโดยอาแมมโมแกรมนะครับและก็อัลตราซาวด์ฟรีผู้ที่มีญาติสายตรงนะครับเป็นมะเร็งเต้านมนิทรรศการเรื่องมะเร็งเต้านมประเมินคัดกรองความเสี่ยงโรคมะเร็งให้บริการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกโดยตนเองฟรีนะครับในสตรีอายุ สามสิบถึงหกสิบ ปีก็มีการบริการให้คำปรึกษาด้านโรคมะเร็งและก็บริการให้คำปรึกษาการตรวจสุขภาพนะครับกิจกรรมเสวนาในหัวข้อรู้ทันมะเร็งเต้านมภัยใกล้ตัวของผู้หญิงนะครับโดยแพทย์หญิงชุติวรรณวิวัฒนาสิทธิพงศ์นะครับรองผู้อำนวยการด้านการแพทย์และก็ดอกเตอร์ศิริลักษณ์เงยวิจิตรนะครับพยาบาลเฉพาะทางด้านโรคมะเร็งโรงพยาบาลมะเร็งอุบลราชธานีกรมการแพทย์ซึ่งวันนี้ครับเฮากับมีเสียงสัมภาษณ์ของผู้อำนวยการโรงพยาบาลมะเร็งอุบลราชธานีไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันครับ
ให้เกิด การเสียชีวิตของประชาชนชาวไทยก็คงจะเป็นด้านโรคมะเร็ง แต่เมื่อดูในข้อมูลด้านรายละเอียดที่มีความสำคัญแล้วเนี่ยก็พบว่าในสุภาพสตรีนะครับโรคที่ เป็นมะเร็งที่เกี่ยวกับเต้านมก็ยังคงมีความสำคัญก็คือยังพบผู้ป่วยรายใหม่นะฮะที่มีมากขึ้นทุกๆปีส่วนของกระทรวงสาธารณสุขเองในส่วนของกรมการแพทย์ก็เล็งเห็นแล้วก็ให้ความสำคัญในเรื่องของปัญหาสุขภาพของประชาชนในส่วนของโรคมะเร็งเองเนี่ยก็จะมีในหลายๆมิตินะครับมีในหลายๆโรคนะฮะไม่ว่าจะเป็นถ้าเป็นอันดับหนึ่งในสุภาพสตรีก็จะเป็นเรื่องของมะเร็ง เต้านมนะครับมะเร็งปากมดลูกนะครับมะเร็งลำไส้นะครับมะเร็งตับในส่วนของการดูแลรักษาก็คงจะต้องเอ่อพูดง่ายๆก็คือก็ให้การรักษา แต่ละโรคในในทุกมิติเพื่อที่จะให้ครบวงจรทั้งหมดนะครับตั้งแต่ในส่วนของ การส่งเสริมป้องกันนะฮะการคัดกรอง การวินิจฉัย การดูแลรักษา และการฟื้นฟู ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นองค์ประกอบของการดูแลมะเร็งครบวงจรทั้งหมด